กุนซือหมากรุกไทย โคตรเซียนอองรี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้ครับเป็นเกมที่ทุกท่านนั้นถามถึงนะครับ โคตรเซียนอองรี เป็นเกมที่เราถ่ายทำขึ้นนะครับ โดยโคตรเซียนอองรีเนี่ยส่งมาให้ใหม่ๆร้อนๆเลย โคตรเซียนอองรีนั่งขาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันครับกุนซือหมากรุกไทยนะครับท่านใดที่สนใจและชื่นชอบเกมแบบนี้นะครับโปรดแชร์เก็บไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของท่านนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับผม เพื่อเราจะได้เช็คยอดนะครับว่าท่านใดที่มากดเนี่ย ผมจะได้ทำคลิปดีๆนำเสนอต่อไปนะครับท่านใดที่รับชมแล้วก็ขอฝากกดด้วยนะ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบผลงานครับอยากสนับสนุนค่าน้ำให้ผู้จัดทำก็ขอฝากด้วยครับ เรามีเลขบช.ขึ้นอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม มาดูเกมกันเลยครับโคตรเซียนองรีหมากสีขาวครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งสีดำเนี่ยเป็น FC นะครับผม เริ่มต้นมาครับ FC เอาไปครับ โคตรเซียนองรีเปิดเบี้ยขึ้นมาครับทำเป็นม้ายวงขวา FC ขึ้นเบี้ยมาเช่นกันครับโคตรเซียนองรีเปิดมาครับ FC ก็เดินตามมาเรื่อยๆ โคตรเซียนองรีนั้น ขึ้นชื่อเรื่องหมากที่เก๋าครับแล้วก็เหนียวแน่นทรงพลัง เดี๋ยวมาดูครับลีลาของโคตรเซียนนั้นจะออกเป็นยังไงอ้าวจังหวะนี้ครับ โคตรเซียนครับชิงหักเชิงเบี้ยก่อนครับ ตำแหน่งที่งองูสี่เพราะไม่อยากให้สีดำนั้นแทงเบี้ยสูงได้หรือเปล่า ตาเดินของหมากสีดำครับ สีดำเปิดเบี้ยขึ้นมาครับโอ้โหสามเบี้ยกลางครับ โคตรเซียนองรีกินตัด FC กินและโคตรเซียนครับทำลายฮวงจุ้ยเลยครับ จังหวะนี้สีดำใช้โคนกินตาเดินของโคตรเซียนองรีนั้นเปิดโคนขึ้นมาครับที่งองูสาม ทางฝั่ง FC ขึ้นโคนด้วยโคตรเซียนองรีเปิดเบี้ยครับอีเหนาแทงกลิด จังหวะนี้สีดำนั้นเปิดเบี้ยสวนเข้ามาครับเป็นตาเดินของโคตรเซียน โคตรเซียนจังหวะนี้ครับ ใช้หมากินตัดตำแหน่งที่จอจันห้า พญายมคมธรณีโอ้โหจังหวะนี้ FC กินครับโคตรเซียนฉวยจังหวะครับ ไกรทองระเบิดถ้ำ FC กินโคตรเซียนใช้โคนกิน จังหวะนี้ FC นั้นสะบัดม้ากลับมาที่คอควาย6โคตรเซียนไปแล้วครับ ฉายเดี่ยวพันลี้ตาเดินของ FC ครับ FC สะบัดม้าขึ้นมาครับและโคตรเซียนเดินม้าขึ้นมาอีกครับ เป็นตาเดินของหมากสีดำครับ FC เปิดเม็ดครับขุนยังไม่ขึ้นกันเลยครับตอนนี้โคตรเซียนเดินเม็ด และจังหวะนี้ครับ FC เสริมม้าขึ้นมาครับ โคตรเซียนไปแล้วครับโคนครับไต่บันไดเมฆ แต้มนี้ FC ชิงกินตัดเลยครับตำแหน่งที่งองู5โคตรเซียนใช้เบี้ยกิน ตาเดินของ FC ครับ เดินเม็ดขึ้นมาครับตำแหน่งที่งองู6โคตรเซียนไปอีกแล้วครับอีเหนาแทงกลิบ ทำให้ม้าของสีดำนั้นเสียหลักเลยครับเป็นตาเดินของโคตรเซียนครับโคตรเซียนไปแล้วครับเม็ดตำแหน่งที่งองู4อินทราขว้างจักร แต้มนี้สีดำนั้นเดินเรือมาครับตำแหน่งที่คอควาย8โคตรเซียนไปอีกครับ เป็นจังหวะเดินของโคตรเซียนที่เปิดเบี้ยขึ้นมาเป็น2ตัวตำแหน่งทางซ้ายมือ และเป็นตาเดินของหมากสีดำครับ FC นั้นเดินขุนขึ้นมาครับ โคตรเซียนออกเรือทันทีครับ ตาเดินของหมากสีดำครับ โอ้โห FC ครับเซฟไว้ก่อนครับออกเรือมาเหมือนกันครับพาลีหลังทวีป โคตรเซียนลองดีใช้เรือกินตัดและจังหวะนี้ FC ใช้เรือกินสวนครับ ตาเดินของโคตรเซียนขึ้นขุนมาแล้วครับไต่บันไดเมฆ ตาเดินของ FC นั้น ตีวัวกระทบคลาดไปทีนึงครับรุกเข้ามาตำแหน่งที่จอจัน8โคตรเซียนเดินขุนครับ โอ้จังหวะนี้ FC ครับตีต่อเติมขึ้นมาอีกครับเสริมพระนคร โคตรเซียนองรีเดินเรือครับ จังหวะนี้ FC ใช้โคนกลับมาครับ ยังทับเอาไว้ก่อนครับเป็นตาเดินของโคตรเซียน โคตรเซียนสะบัดม้าขึ้นมาครับที่คอควาย4 FC ใช้เม็ดครับ โอ้โหจังหวะนี้ตาเดินของโคตรเซียนครับโคตรเซียนดูครับไปอีกแล้วครับเม็ดครับตำแหน่งที่จอจัน5และ FC นั้นถอยอีกแล้วครับ ตำแหน่งที่งองู8โคตรเซียนเติมอีกครับเสริมพระนครและจังหวะนี้ สวนบ้างครับขุนศึกตีทวนตำแหน่งที่คอไข่5ครับสำหรับสีดำ โคตรเซียนลงรีกินตัดจังหวะนี้ FC กินและโคตรเซียนสะบัดดูจังหวะการสะบัดม้าของเขาครับ โคตรเซียนครับไม่เปิดโอกาสให้สีดำนั้นหายใจเลยครับ และ FC กินตัดครับโคตรเซียนใช้เบี้ยกิน จังหวะนี้ FC นั้นตั้งท่าจะโตกลับบ้างครับเดินเม็ดขึ้นมาครับโคตรเซียนกินเลยครับจังหวะนี้ FC ใช้ขุนกินครับแล้วโคตรเซียนไปแล้วครับ ผาลีหลังทวีปครับแต้มนี้สีดำเดินขุนลงมาครับนาคมุดบาดาลและโคตรเซียนตบครับเถนกวาดลานครับ FC เดินเรือผูกเอาไว้และจังหวะนี้โคตรเซียนไปอีกแล้วครับฉายเดี่ยวพันลี แต้มนี้สีดำเดินโคนขึ้นและโคตรเซียนลุกครับขุนยักษ์จับลิง จังหวะนี้ FC นั้น โอ้โหเดินขุนครับเซฟอย่างเดียวตอนนี้ โคตรเซียนลองดีเปิดเบี้ยครับ FC เดินขุนขึ้นมาโคตรเซียนใช้เบี้ยผูกพอดีครับโอ้โหเหมือนมองไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับจังหวะนี้ FC เดินเรือครับที่กอไก่8และโคตรเซียนอ้าวจังหวะนี้ชักโคนกลับครับฮีรันม้วนแผ่นดิน จังหวะนี้ FC ใช้เรือทะลุออกมาแล้วครับที่กอไก่5โคตรเซียนเดินโคนครับและนี่ครับ เกมนั้นดูเหมือนจะพลิกไปพลิกมาเป็นปลาปิ้งเลยครับขึ้นโคนมาแล้วครับสำหรับ FC โคตรเซียนอ้าวจวบครับเถนกวาดลานครับ FC เดินขุนครับและลุกซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งกุมภกันทดน้ำ แต้มนี้ FC เดินขุนครับเบียดสีข้าง แต้มนี้โคตรเซียนไปอีกครับอีเหนาแทงกลิด แต้มนี้ FC เดินเรือดัดเอาไว้ครับมายาลาบสะกดทับไม่ให้ขุนของโคตรเซียนขึ้นไปทำเกมได้ เป็นตาเดินของหมากสีขาวครับโคตรเซียนองรี โคตรเซียนควงไปแล้วครับตำแหน่งที่งองู7ตาเดินของหมากสีดำครับโคตรเซียนเล่นแต้มติ๋มเก็บเห็ด แต้มนี้ไปครับโคตรเซียนนั้นเดินโคน FC เดินบ้างครับตายเป็นตายครับตาต่อตาฟันต่อฟัน โคตรเซียนยังไงครับ โคตรเซียนลุกเข้ามาครับตำแหน่งที่จอจัน6 FC เดินขุนอย่างแผ่วเบาครับ และเวลาเดินของโคตรเซียนนั้นหนุมานข้ามลงกาทันทีครับ โอ้จังหวะนี้ตาเดินของหมากสีดำครับ สีดำก็เดินเรือขึ้นมาที่กอไก่4ครับสำหรับ FC โคตรเซียนองรีเดินขุนครับ และจังหวะนี้ตาเดินของ FC ไปแล้วครับหักคอเอราวัณครับแต้มนี้โคตรเซียนยังไงครับขึ้นขุนมาอีกครับ โอ้ยตามหาติ๋มครับ แต้มนี้ FC นั้นชักโขนกลับไปครับหวังจะตั้งรับไว้ก่อนและโคตรเซียนไปอีกครับ โอ้โหดูครับฉายเดี่ยวพันลีครับ แต้มนี้ FC ต้องกันให้ดีแล้วครับเดินเรือที่กอไก่1โคตรเซียนเดินเรือครับตำแหน่งที่ชอช้าง7หยอเขาพระสุเมนครับ และจังหวะนี้ครับ FC เดินเรือครับที่ชอชิง1ครับ มายาลาบสะกดทับแต่ดูเหมือนว่าเกมนี้จะสายเกินไปแล้วสำหรับเขาครับโคตรเซียนนั้น ใช้แต้มมหัศจรรย์ครับเด็ดหัวมังกรครับ ตำแหน่งที่จอจัน7หลับสบายครับแต้มนี้สำหรับ FC โอ้โหโคตรเซียนครับเดินหมากได้สุขุมแล้วก็รัดกุมจริงๆครับเหนียวแน่นแพ้ยากครับ ตอนนี้โคตรเซียนเนี่ยเขาก็เปิด สถาบันสอนนักเรียนด้วยนะครับเด็กๆน้องๆเยาวชนหรือผู้ใหญ่ที่สนใจนะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับโคตรเซียนเขารับสอนทางออนไลน์ด้วยนะครับผม โอเคครับก็ขอฝากผลงานของพี่ชายด้วยนะครับโคตรเซียนอองรี ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio